จริงๆ คนอาจจะคิดว่าหนูกับพ่อคุยกันเรื่องงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆ เราก็ไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องงานเท่าไหร่ คือเจอกันแบบก็พูดถึงเรื่องอื่นในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องตลกๆอะไรอย่างเงี้ย คือพอได้แบบว่ารับรู้ถึงความรู้สึกนั้นของป๊าป๋าก็รู้สึกซึ้งค่ะ จริงๆ แบบหนูก็ภูมิใจในตัวเขามากอยู่แล้ว เราอาจจะแค่ไม่ได้บอกกันว่าแบบว้าวภูมิใจจังเลย แต่ว่าหนูก็บอกว่าแบบคอยติดตามผลงานเขาตลอดจริงๆ หนูก็แบบ เห็นเขาประสบความสำเร็จหนูรู้สึกดีใจมาก ดีใจกว่าตัวเองจะทำอะไรได้ดีค่ะ
อ่ะอยากบอกอะไรกับป้าป๋าบ้างอยากบอกอะไรกับคุณพ่อบ้างพอเราแบบท่านอยากให้ทำให้เราภูมิใจอ่ะ
โอ๊ยภูมิใจอยู่แล้ว แค่ มีเขาเป็นพ่อก็ภูมิใจแล้วค่ะ
มีโอกาสอยากร่วมงานกับคุณพ่อไหมอาจจะเล่นซีรีส์หรืออะไร
เอาจริงๆก็อยากนะคะ อยากเพราะว่าไม่เคยคือเคยตอนเด็กมากที่แบบมันถ่ายรายการด้วยกัน แล้วก็เคยเล่นเล่นซีรีส์แบบสั้น ๆ ด้วยกันที่เขาเล่นเป็นพ่อหนู แต่ตอนเนี้ยหนูก็อยากลองเล่นอะไรที่แบบ ที่ท้าทายด้วยกันเล่นเล่นแบบเป็นเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าต้องประทับฝีปากที่เป็นไวรัลของเขาเลยได้ไหมแบบงับงับงับกัน
เพื่อนสนิท
<laughs> โอ้โห
เลย
หนูน่าจะสู้พ่อไม่ได้ค่ะเขาค่อนข้างแบบว้าว
ว้าวแล้วตอนนี้
ร้อนแรงร้อนแรง